สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่องนัทนิชาชาแนลอีกนะคะ วันนี้เราจะทำ ห่อหมก เห็ดสามสหายค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาตีไข่ มาค่ะ ต่อด้วยการตีไข่ ไข่แปดฟอง ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ มาค่ะ มาต่อด้วยเราต้องใส่พริกแกงก่อน พริกแกงให้มันละลาย ให้มัน ละเอียด เราจะไม่ทำเผ็ดมากนะคะ เผื่อ ลิงกับหมู จะกินด้วย สองพี่น้อง พอพริกแกงได้ที่แล้วก็ เติมกะทิลงไปนะคะ ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สองกล่อง เพื่อความเข้มข้น เข้มข้น ต่อไปเติม ผงนัวรสดีน้ำตาลเทลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวใส่ตามใจชอบ กะปริมาณเอาค่ะ น้ำปลา ฝาเขียว ตามด้วยน้ำมันหอย แล้วคน ให้ละลาย ให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน เราถึงจะเอาเห็ดใส่ลงไปได้ มาค่ะ มาค่ะ เราคนเสร็จแล้ว มันเข้าเนื้อกันแล้ว เราก็ใส่เห็ด มีเห็ด โคนหรือเห็ดปวก เห็ดเข็มทอง เห็ดหูหนู เราก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน เมื่อเราคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาห่อเนี่ย คนเสร็จแล้วเราก็จะใส่ ตะไคร้ ใบมะกรูด เพื่อความหอม ต้นหอม ใส่ลงไปค่ะ โอเคค่ะ คนได้ มาค่ะ เรามาทำกระทงกัน กระทง เอาสองใบทับกัน ลายขวางนะคะ ขวาง จับมุม เข้าไปทำต่อ ใช้แม็กเย็บ จับมุม แม็กเย็บ จับมุม แม็กเย็บ ทำสี่มุมนะคะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ พอได้อยู่นะคะ มาค่ะ กระทงเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จัดเรียงใส่ ซึ้งเรา ไม่รู้เราจะได้กี่กระทง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบกระทง มาดูกันว่า เห็ดเราจะใส่ได้กี่กระทง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตักใส่ได้เลย แล้วก็ตักเอาแต่เนื้อมันก่อนก็ได้ค่ะ น้ำมันเราจะใส่ทีหลัง อืม จะเลอะเทอะหน่อยนะคะ ขอตัวทำก่อนนะคะ แต่เรามาดูต่อท้ายว่าเสร็จแต่จะเป็นยังไง เสร็จแล้วห่อหมกเรา ต่อไปเราก็จะเอาไปนึ่งกันนะคะ เราตั้งหม้อไว้แล้ว ให้มันเดือด พอทำเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่มาตั้งได้เลยค่ะ ฝาปิด เสร็จเรียบร้อย รอสุกอีกประมาณ สี่สิบห้า นาทีแล้วเรามาดูกันค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันว่าสุกหรือยัง เปิดแล้วนะ ว้าว เมนูของเราวันนี้ พร้อมเสิร์ฟให้ลูกชายลูกสาวกินเที่ยงแล้ว เรามาดูกันว่าสุกหรือยังผลงานของเราปิ้ง ว้าว สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ รสรส มาค่ะ เรามาลองชิมดูว่าจะอร่อยไหม อืม อืม ชิมดูสิรสชาติเป็นไงบ้าง อืม อร่อยมาก อร่อย ครั้งแรกนะคะเนี่ย รสชาติโอเคมากเลยค่ะ อืม อร่อยมากเลย